จะบอกเลยว่าคุณธรรมจริยธรรมที่เรา อาชีพแพทย์จัดการมาตลอดก็คือ ความที่คนอื่นเข้าใจวิชาชีพของเราโรคต่างๆของคนไข้ได้น้อย ได้ไม่ถ่องแท้ จึงทำให้เราจะต้องเผื่อใจกว้างๆในการ หาเทคนิคในการอธิบาย แล้วเราก็ต้อง คอยเรียนข้อมูลเพิ่มขึ้นตลอดเวลา และข้อมูลมันเร็วมากจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณหมอทุกคนเนี่ยจะต้อง มองให้คนไข้ว่าข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่น่ะ มันดีหรือยัง มันทันสมัยหรือยังอันที่สองก็ต้องมองว่าคนไข้เนี่ยเขามีความจำกัดด้านใด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า2ประการนี้รวมกันแล้วเนี่ยทำให้คุณหมอจะต้องยืดความสามารถในการโอบอุ้มคุณธรรมจริยธรรมเผื่อทั้งมุมมองของคนไข้ทั้งของตัวเองตัวเองเป็นคน low technology ก็เลยต้องใช้ touch ใช้การสัมผัสเยอะหน่อยหนึ่งเพราะตัวเองเทคโนโลยีต่ำค่ะก็ต้องบอกว่าเวลาจับคนไข้นะคะมันได้ข้อมูลเยอะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองการลุกขึ้นไปเดินรับคนไข้เนี่ยมันก็ช่วยให้จังหวะมันเร็วขึ้นคนไข้ก็รู้ว่าโอเคมารับแล้วทุกคนกระวีกระวาดเข้ามาแล้วก็กระวีกระวาดรับเข้าส่งออกเราอยู่ฝั่งเดียวกับคนไข้เรา ทำเพื่อสุขภาพของเขาเราเป็นคนช่วย support เขาอยู่หลังเขา คอยพยุงเขาให้เขาผ่านอุปสรรคเรื่องความเจ็บป่วยความไม่รู้
คุณแม่เป็น role model ของตัวเองเสมอ และทำให้ตัวเองเนี่ยเชื่อมาตลอดในเรื่อง pay it forward ก็คือการทำความดีให้กับคนรอบๆตัว และสังคมมันจะดีขึ้นในวงรอบๆตัวเรา และขยายต่อไปเรื่อยๆ คุณแม่เป็นคนที่มีพลังส่งต่อให้คนอื่นได้อย่างมหาศาล ทำให้คนอื่น รู้สึก secure มั่นคง และเชื่อมั่นในความดีค่ะ คุณธรรมจริยธรรมนั้นสำคัญกับทุกอาชีพ ทุกคน ทุกอย่าง ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ
การเป็นแพทย์ของอาจารย์เนี่ยเป็นแพทย์ด้วยหัวใจจริงๆโรคต่อมไรท่อเองเนี่ยเราไม่มีอาวุธนะคะเรามีแค่มือกับตาแล้วก็ steth หนึ่งอันที่จะเดินเข้าไปหาคนไข้เราซักประวัติอาจารย์โชว์ความเจ๋งในส่วนนี้ให้เราเห็นว่าการ high touch มันเจ๋งแค่ไหนอะค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าทำไมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเรายังคงต้องยืนยันการดูแลคนไข้ด้วยหัวใจก็ทำให้พวกเรามีกำลังใจว่าเส้นทางของการแพทย์ที่ เมื่อวันหนึ่งที่อายุเท่าอาจารย์นะเราอาจจะทำได้ไม่เหมือนอาจารย์แต่เราก็มีตัวอย่างที่ทำให้เรามั่นคงว่าอะไรคือเส้นทางในชีวิตของความสุขของแพทย์คนหนึ่งที่เราควรจะเดินไป
ครั้งแรกที่เจอเนี่ยเหมือนเจอญาติผู้ใหญ่เลยนะแกเอามาส่งคนไข้ที่อยู่ในห้องอะค่ะโชคดีแล้วเจอกันนะคะอะไรแล้วก็หันมาทางว่าสวัสดีค่ะมาเข้ามาเลยตอนนั้นน่ะรู้สึกประทับใจเลยนะคะว่าความเกรงความกังวลของตัวเองเนี่ยคลายลงไปถึงแกก็จับมือด้วยนะทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบมาหาหมอเลยกับเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างใช้เวลาสั้นมากๆอาจารย์ให้แนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนและง่ายกับการปฏิบัติตัวอย่างแท้จริงพูดจนเราเปลี่ยนตัวเองจริงๆนะโดยที่เราไม่ได้อึดอัดอะไรเลย
หมอให้คำปรึกษาได้อย่างดีมากเลย คือจะเป็นกันเองเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานนะไม่ใช่ว่าเป็นหมอมีอะไรถามได้ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยทำให้เราสบายใจอุ่นใจนะขอบคุณมากๆที่ให้การรักษาและก็ดูแลป้ามาตลอดจนกระทั่งบัดนี้และก็คงตลอดไปจนว่าป้าตายเลยทราบว่า
อยากจะบอก ทั้งทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่เข้ามาและคนที่อยู่ในวงการแล้วต้องบอกเลยว่า ทักษะในการมองจากด้านของคนไข้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าความไม่พอใจเยอะมากเลยเกิดจากการที่ เราไม่ได้มุมมองจากมุมมองของเขา เรามองแต่ด้านของเรา ก็ทำให้มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันเยอะ นะคะจึงเกิดปัญหามาก ถ้าเราขยับสักนิดนึงนะคะ ก็น่าจะทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่น มีความสุขทุกฝ่าย